ไม่ต้องเตรียมอะ
ไม่ต้องเตรียม AZC มีเตรียมอยู่แล้วเชิญครับคุณลูกค้าครับนี่เป็นไงเนี่ยเตรียมแล้วพูดจาไพเราะสนอหูเชิญครับขอเรียนเชิญคุณลูกค้าเลยครับทางรถฮะสัมภาษณ์นิดนึงฮะอ่ะสวัสดีครับอีกทีสวัสดีอีกทีเมื่อกี้เราไปชมกันแล้วว่ารถคันนี้งดงามแค่ไหนเดี๋ยวมาดูในรายละเอียดกันบ้างขอแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของรถครับคันนี้ขับมาไกลฮะมาจากไหนครับผม
เชียงใหม่ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ
นี่ไงนี่มืออาชีพมืออาชีพครับ
ชื่อเฟรมครับ มาจากเชียงใหม่ครับ
มาจากเชียงใหม่คันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ
ครับ โอ้
เอาง่ายๆก่อนเลยหมดไปเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
จำไม่ได้ คุณทำอาชีพอะไรฮะที่มีเงินแต่งรถเยอะขนาดนี้ครับ Forex
ขายน้ำมันครับ
ขายน้ำมัน
ครับ
ขายน้ำมันอะไรครับผม
ขายน้ำมันเก่าครับ น้ำมันพืชใช้แล้วเอาไปทำไบโอดีเซลยังไงครับ
อ๋อน้ำมันพืชใช้แล้วแล้วก็เอาไปขายที่เขามาบิ้วแล้วไปขายในตลาดไปทอดไก่ทอดอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเอ้
ใช่
ยไม่บิ้วอะไม่บิ้วไม่บิ้วไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อ้าว ที่เขาปุ๊บแล้วก็เอาไปทอดปลาตั้งโก
เอาไปส่งโรงงานแล้วก็เขาก็ไปทำไบโออย่างนี้ครับ เอาไอ้พวกที่เขาทอดปลาท่องโกอะไรมาแล้วเราก็ไปเก็บมาแล้วไปส่ง
อ๋อเหรอ แล้วไปทำไบโอดีเซลใส่รถยนต์
ใช่ครับ ที่เราไปผสมใส่รถยนต์
ว้าวเจ๋งว่ะเรามาคุยเรื่องคันนี้ก่อนเฮ้ยเราทำกันมานานแค่ไหนแล้วเอาง่ายๆคันนี้
มาทุกปีมาทุกปี
ทำมาตั้งแต่เมียยังแบบ
ยังไม่คลอดอ่ะ
อ๋อ นะ
ยังเรียนอยู่
ตอนนี้ลูกคลอดเดินเล่นแล้วอะ ลูกคลอดเดินเล่นแล้วทำมากี่คันแล้วทำมากี่คันแล้วตอนนี้กี่คันแล้วกับผมเนี่ย
หนึ่งสองสามตอนนี้สามคันครับ
3 คันแล้วเขาเรียกว่าไม่เข็ดนะครับลูกค้า
มีสามคัน
AZC โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่เข็ด เป็นไง 1.8 อ้าวนี่ขอออกกล้องนิดนึงขอออกกล้องนิดนึง หมดแล้วไปแล้ว หมดหน้าที่แล้วเชิญ
ไปหาลุงอาร์ตไปลูก
นู่นแม่อยู่ไหนนู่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 นยังไม่อ้าว
หาลุงอาร์ตลูก
นี่ ว่าเทปเนี้ย ไม่ได้ละเชื่อกู นี่เฮ้ยลุงอะไรพี่ เรียกไม่ดี
เรียกปู่ลูก
โอ้โหปูเลยเหรอนี่ดูเสื้อตีมเขานี่ตีมเข้ามานะครับก็ไม่มีอะไรครับแนะนำให้ดูว่ารถคันนี้นี่หน้าตาเจ้าของเป็นแบบนี้นะครับน้องเฟรมเชียงใหม่ทำกับเรามาเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนไอ้โป่งยังไม่อย่างนี้นะตั้งแต่เซ็ตเทอร์โบ แล้วก็ทำสีแล้วก็มีชุดแต่ง อันนี้ก็มาอัปเกรดเรื่อยๆเปลี่ยนล้อเปลี่ยนเบรกใส่โอ้เยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะไล่เจ้าของไปนั่งอยู่กับเมียก่อนนะฮะใช่ครับ
เอาครับ
แค่นี้นะครับ เราคิดว่าจะเอามาแต่งอีกไหมฮะ มีคันไหนจะมาแต่งอีกไหม
มีครับ
ผมรออยู่นะ เป็นไงฮะเอาลูกค้าไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับก่อนที่จะไปชมกันต่อว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะฮะอย่าลืมครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้มีอะไรที่เร้าใจกันบ้างครับไปกันครับ อ้าวไม่มีอะไรมากครับนิดนึงนะฮะก็อยากจะสรุปคันนี้ให้ฟังกับระยะเวลาในการแต่งเรียกว่าคันนี้เขาเรียกว่าแต่งเรื่อยๆแต่งกันมาตลอดนะครับเป็นลูกค้าประจำกันนะครับเริ่มต้นเนี่ยเขาเรียกว่าตั้งแต่การเซ็ตเทอร์โบเพราะรถคันนี้เป็น CivicFC 1.8 นะครับเรื่องของเทอร์โบเดี๋ยวผมอยากจะบอกนิดนึงนะครับฝากไปทุกคลิปถ้าผมมีเวลาถ่ายรถเครื่องเดิมเซ็ตเทอร์โบเนี่ยเรื่องความแรงนะครับใครก็ทำได้และคันนี้เรียกว่าเดินทางกันนะครับเขาเป็นคนที่ขับรถนะจากกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่ไปกรุงเทพขับรถที่เรียกว่าทำไปใช้งานทำไปไม่ได้ไปจอดอยู่เฉยๆ3 ปีนะถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้ที่เซ็ตเทอร์โบจากเราไปต้องมี3 ปีก็ยังคงเหนียวแน่นนะครับ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับเจ้าตัว FC 1.8 คือการใช้เกียร์เล่นเกียร์นะครับต้องระวังนิดนึงเพราะเกียร์ CVT ใน body เนี้ยนะครับเขาออกแบบตัวเครื่องมาให้มันประหยัดน้ำมันนะครับพอเราเซ็ตเทอร์โบเข้าไปเนี่ยถ้าคุณไปขับแบบออกตัวไปเข้าเกียร์ว่างกระชากเกียร์นะครับหรือกระแทกออกบ่อยๆอาจจะมีปัญหาได้แต่ถ้าคุณใช้เป็นนะครับใช้แบบปกติมนุษย์ซัดเนี่ยจุ่มไปเลยคุณจะแช่ตั้งแต่ต้นยัน200กว่า230 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณซัดไปเลยไม่มีปัญหานะครับตัวรถนะฮะเครื่องยนต์ไปแล้วจุดเด่นของคันนี้คือเจ้ากันชนหน้านี่ที่ผมตั้งชื่อมันว่า Predator นะครับตัวนี้ตอนที่เราออกแบบกันมาเนี่ยเราเน้นว่ามันจะต้องโหดมากๆนะครับแล้วมันก็โหดจริงๆ สีนี้เป็น signature ของเราอยู่แล้วนะครับลูกค้าถามผมบ่อยว่าสีคันนี้เนี่ย เรียกว่าสีอะไรวะนะ ผมก็ยังคิดชื่อไม่ออกเลยไม่รู้จะเรียกว่าสีอะไรดีเพราะเรามีเขียวเทยไปแล้วนะครับอะไรไปแล้วหลายตัวนะแต่คันนี้ยังคิดไม่ออกนะครับใครที่คิดชื่อสีนี้ได้เท่ๆเก๋ๆนะผมฝากด้วยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับว่าสีเนี้ยเราจะใช้คำว่าสีชื่ออะไรนะและเดี๋ยวผมจะคัดเลือกและเอามาลงหน้าเฟซผมนะครับอ้าวในส่วนของตัวรถนะครับโป่งรอบคัน custom ทั้งหมดคันนี้เป็นงาน custom นะ ออกแบบใหม่หมดเรียกว่าทำเนี่ยก็คือคันเดียวในโลกกันเลยทีเดียว ทำปั้นขึ้นมาคุณจะไม่มีการซ้ำแบบนะครับงานพวก custom แบบนี้ข้อดีของมันคือ ไม่มีซ้ำ ไม่มีเพื่อน แล้วก็ไม่มีใครทำ นะมึงหล่อของมึงคนเดียว นะครับแล้วกูก็ไม่มีลูกค้าที่แม่งจะมาทำแบบนี้เพิ่มด้วยนะครับใครที่จะมาทำแล้วบอกเฮ้ยนะผมชอบแบบนี้ผมจะเอาอย่างเงี้ยไม่ได้นะคล้ายได้แต่ผมจะไม่ทำให้มันเหมือนคันนี้เป๊ะๆแน่นอนเรามาคิดกันระหว่างเจ้าของรถกับตัวผมนะครับว่าจะให้รถออกมาเป็นแบบไหนนี่เขาเรียกว่าเสน่ห์ของงาน custom make นะครับอ่ะล้อเนี่ยเลือกเป็น wwork นะครับ L1 และ Offset เนี่ยเขาเรียกว่าการที่จะแต่งรถทรงนี้ fitment ต้องได้นะครับระบบช่วงล่างใช้เป็นโช้ค strut ปรับเกลียวนะครับไป X กับถุงลมนะครับคันนี้ผมเอ่ยชื่อก็ได้รถที่ร้านเนี่ยผมจะใช้บริการเรื่องของถุงลมเนี่ยของคุณหลีนะครับของคุณหลีสะดวกอย่างหนึ่งคือเวลาคุณเอารถเข้ามาแต่งกับผมเนี่ยจะจัดทรงจัด fitment เนี่ยคือคุณไม่ต้องขับไปหลายที่คุณจอดที่ผมเลยชุดตรงชุดแต่งสีล้อถุงเถิงผมจัดการให้เสร็จนะครับแล้วราคาเนี่ยก็คือราคาปกตินะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ย hop up เนี่ยคิด 50,000 ผ่าน AZC 55,000 มีค่าบริการไม่เกี่ยวนะครับมาที่ผมทำ hop up 50,000 ผมก็คิด 50,000 แต่ผมดูแลให้ลูกค้าจะได้สะดวกไม่ต้องขับรถไปขับรถมาเพราะบางคนเนี่ย ทำรถทำสีนะครับจะไปใส่ถุงลมต้องมาตรงนี้ตรงนี้เสร็จปั้นโป่งปั้นโป่งเดี๋ยวไปใส่ถุงลมใส่ถุงลมกลับมาเอาล้อลงมา fitment ไม่ได้องศามุมล้อไม่ได้โยกกันไปโยกกันมาหลายที่เหนื่อยมาที่นี่ย้ำตลอดครับเอาเวลาไปหาเงินอย่างเดียวแล้วสั่งมานะครับวาง concept มาสั่งมาอยากได้แบบไหนเอาเวลาไปหาตังค์ถึงเวลาโอนตุ้ม จบหล่อแบบนี้นะครับไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนี่บอกเลยหางหลังนี่อันนี้ บางคนบอกนะมันเล็กไปหรือเปล่า อยากได้ใหญ่ๆอลังการผมบอกเลยนะฮะที่เนี่ยผมชอบเลยมันดูแบบ มันเท่อะ นะครับขนาดไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วลูกค้าบอกเลยนะ ไอหางแบบโอ้โหประวานแบบเฮียใหญ่ๆผมไม่เอานะผมขอแบบ ไม่เหมือนใครอ่ะ จัดให้นะครับเพราะนั้นคันนี้ รอบคันไม่รู้จะพูดอะไร มันสวยไปหมดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นงานคาร์บอนฝาคาร์บอนนะครับทรง JS ลูกค้าเนี่ยก็ใส่กันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับก็ใช้ต่อกันไปยาวๆสวยเลยเข้าไปดูข้างในกันบ้างนะครับข้างในเนี่ยคันนี้เนี่ยเบาะเนี่ยยังคงเป็นของเดิมนะหน้าหลังแผงประตูแต่สิ่งที่เพิ่มเข้าไปก็คือเรื่องของเบาะนะครับเป็น Recaro แท้และรุ่นนี้เขาเรียกว่า Limited 2 นะ รุ่นนี้ CS Sportster นะครับ สวยมาก ๆ และบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ย เลิกผลิตไปแล้ว นะครับ มีตังก็หาซื้อไม่ได้นะครับ ตัวนี้เลิกผลิตไปแล้ว เราพยายามเลือกตัวเบาะที่มีผ้าคาร์บอนเนี่ยเพื่อให้เข้ากับตัวแผงที่เขาไปทำคาร์บอนมานะครับ สวยจริงๆนะและหายากมากนะครับ ไม่มีแล้วนะ รุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะนั้นไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ พูดด้วยคำเดียวว่า เป็นรถที่สวย มีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ และใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับนะครับ เพราะอย่างที่บอกมันเป็นสตัดปรับเกลียว แล้วมาใส่ถุงลม มันจะไม่ใช่เอาโช้คเดิมเนี่ยแล้วไปทำถุงลมเนี่ยรถที่เซ็ตเทอร์โบแรงม้าขนาดนี้นะครับ ใครที่เคยใช้ถุงลมอยู่ จะรู้นะครับว่าเอาเข้าจริงสวย แต่มันขับเร็วค่อนข้างไม่100%เพราะนั้นคันนี้กว่าที่เราจะไล่ช่วงล่างให้สามารถขับ ซิ่งได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องหมูหมูนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับ ฝากนิดเดียวคุณลูกค้าทั้งหลายนะครับ ที่จะเข้ามาที่นี่นะครับ ย้ำอีกทีคอนเซปต์นะฮะ ต้องรู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแรงและความสวยนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้ครับ วันนี้ที่ลูกค้าบินมาเอาเนี่ยแต่งเสร็จแล้วสีก็สวยแล้วนะครับ เคลือบแก้วเต็มระบบไม่มีอะไรเลย วันนี้ มาเคลือบแก้วเพราะรถเนี่ยลูกค้าบอกเดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บนะฮะไว้ให้ลูกเช็ดลูกถูแล้วนะครับ ก็เลยมาจัดงานเคลือบแก้วเซรามิกแท้นะครับ เต็มระบบครบวงจรทีนี้ล่ะ บอกเลยฮะเงาวิ้งนะครับ เพราะกรรมวิธีในการเคลือบแก้วของเราบอกเลยว่า แท้ทุกจุดเตรียมผิวนี่เรียบปึ๊ดนะครับ และที่สำคัญถ้าเป็นลูกค้าที่ทำสีกับผมนะ ราคาเบามากๆ ถึงแม้จะเป็นลูกค้าที่อื่นนะครับ จะขาจรขาประจำลองมาสัมผัสดูครับ กับงาน car detailing ที่นี่ ผมบอกเลยว่า เนียบสุดๆนะครับ ลองดูฮะ
So many intangible factors involved.
Filmed round the clock in London, New York and Hong Kong as three men gambled on which way the dollar would turn.
This sets in motion the complex dynamics of the bond issue, one of Wall Street's key functions.
From all over the world come borrowers to this fountainhead of capital.
ผลงานมีให้ชมนะฮะช่องทางนัดหมายท้ายคลิปเรามีให้ยังไงฝากอีกหนึ่งผลงานครับกับคันนี้นะฮะคลิป อาจจะไม่ยาวนะครับอาจจะพูดได้ไม่ครอบคลุมนะครับเพราะว่าผมถ่ายสดๆเรียวๆลูกค้าเนี่ย บินมาจากเชียงใหม่เพื่อมารับรถคันนี้กลับนะฮะยังไงก็ติดขัดประการใดขออภัยแล้วสงสัยก็พิมพ์ถามไว้จะพิมพ์ในนี้นะครับหรือว่าจะเข้าไปในช่องทางที่ผมลงไว้ให้นะครับยังไงตอบช้าแต่ตอบนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็รักกันจริงกดแชร์ด้วยครับวันนี้ไปก่อนนะครับมีผลงานดีๆจะพยายามหาเวลามาถ่ายชมกันครับสวัสดีครับ
นะ สั้นมันสั้นไป
สั้นอะไรอีกอะ
คลิปมันสั้นไปขอ
สั้นอีกแล้ว
สั้นไปเอา
คือไงต้องแบบขายของ
ขอขายของนิดนึง
นิดนึง
เติมหน่อย
ก็อาคารเมื่อกี้เราไม่ได้พูดเบรก เบรกเมื่อกี้เป็น Cayenne 18Z แต่จริงๆเบรกมันมีเยอะมากนะเบรกมีทุกเวททุกราคาชุดเทอร์โบ kit เนี่ยที่ใส่ไปไม่มีคลิปซิ่งใช่ไหม
อืม
เอาเดี๋ยวต่อคลิปซิ่งให้อีกรอแป๊บนึงเนี่ยอีกเดี๋ยว10 วิเดี๋ยวใส่คลิปซิ่งให้ดูว่า 1.8 เทอร์โบวิ่งยังไง อ้าว ลอง โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ ต่อเนื่องต่อเนื่อง ล้อเราก็มี แล้วก็สตับปรับเกลียวที่ใส่ในคันนั้นเป็นถุงลมเนี่ยเป็น JW แล้วก็ไปจับคู่กับถุงลม อะไรอีกอะเกจวัดเบาะโอ้โหเต็มเลยนะนี่เพียบเลยเบาะล้อก็ คือง่ายๆเอางี้สรุปท้ายคลิปเลยนะกดแชร์ด้วยนะ ใครจะเอารถมาแต่งที่นี่บอกแล้วไม่ต้องมีอะไรเลย เงินมางานเดิน เงินเกินงานวิ่งนะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องหาข้อมูลไม่ต้องอะไรแบบโอ้โหฉันจะต้องรู้ทุกเรื่อง มาที่นี่โยนเงินมาทุกอย่างบันดาลได้ตามสั่งแค่นั้นแหละไปแล้วสวัสดีครับ
Turn it up, turn it, turn it up, turn it, turn, turn, turn it up, turn it, turn it up, turn it, turn.
Oh, you want jazz? You want jazz? You want bo-ba-doo-ba-ba-doo-ba-doo-da?